สวัสดีครับ ผมนายสุพัชรพล อ่ำเจตแจ่ม รหัสนักศึกษา 63123322034 วันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับกลวิธีทางวาทศาสตร์ของผู้เสนอขายผลิตภัณฑ์ผ่านการถ่ายทอดสดที่มีประสิทธิภาพบนแอปพลิเคชันอีคอมเมิร์ซในประเทศไทยครับ บทคัดย่อ การวิจัยเชิงคุณภาพนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อการศึกษากลวิธีทางวาทศาสตร์ในการสร้าง 1. ความน่าเชื่อถือของผู้ส่งสาร 2. ตรรกะ และ 3. การมีส่วนร่วมที่ผู้นำเสนอขายในการนำเสนอขายผลิตภัณฑ์ผ่านการถ่ายทอดสดที่มีประสิทธิภาพบนแอปพลิเคชันอีคอมเมิร์ซในประเทศไทย โดยใช้กรอบแนวคิดการสร้างงานเชิงวาทศาสตร์บนสื่อใหม่และวิธีวิจัยบทวิเคราะห์ ในการศึกษาคลิปวิดีโอบันทึกการถ่ายทอดสดมีประสิทธิภาพบนแอปพลิเคชันอีคอมเมิร์ซจำนวน 15 คลิป สุ่มตัวอย่างแบบเจาะจงโดยบันทึกความถี่ในแต่ละกลวิธีรวมถึงการวิจัยพบว่ากลวิธีที่นำเสนอขายผลิตภัณฑ์ผ่านการถ่ายทอดสดใช้มากที่สุด 3 อันดับแรกในแต่ละองค์ประกอบเป็นดังนี้ องค์ประกอบด้านการสร้างความน่าเชื่อถือได้แก่ การแสดงความรู้เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ การแสดงความรู้เกี่ยวกับแพลตฟอร์มในการใช้นำเสนอ และการมอบรางวัลหรือสิทธิประโยชน์ให้กับผู้รับสาร องค์ประกอบด้านการสร้างตรรกะได้แก่ 1. อธิบายคุณลักษณะของผลิตภัณฑ์ประกอบการสาธิตที่สอดคล้องและเห็นภาพ การสื่อสารให้เห็นถึงความคุ้มค่าคุณลักษณะของผลิตภัณฑ์ ประกอบการสาธิตให้สอดคล้องและเห็นภาพ ทางการใช้เงินในการซื้อสินค้า และ 3. การให้ข้อมูลใช้จ่ายรายละเอียดต่างๆ ชัดเจนและองค์ประกอบด้านการสร้างการมีส่วนร่วมได้แก่ 1. การมีปฏิสัมพันธ์เพื่อสร้างความรู้สึกมีตัวตนในกับผู้รับสาร 2. การสื่อสารเนื้อหาคอนเทนต์อื่นๆ ที่ไม่ใช่การแนะนำผลิตภัณฑ์หรือการกล่าวถึงข้อมูลผลิตภัณฑ์เพียงอย่างเดียว และการเสนอความเข้าใจและความเอาใจใส่ใช้ผู้ผลิตภัณฑ์ เมื่อวิเคราะห์การใช้กลวิธีทางวาทศาสตร์จำแนกตามประเภทสินค้าพบว่าผู้นำเสนอขายใช้กลวิธีในการขายสินค้าแต่ละประเภทมากน้อยแตกต่างกัน เช่น สินค้าประเภทแฟชั่น เสื้อผ้า กระเป๋าสตรี จะเน้นกลยุทธ์ในการอธิบายประกอบการสาธิตในการใช้สินค้ามากกว่าสินค้าประเภทอื่นๆ ที่มาและความสัมพันธ์ ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีทำให้รูปแบบและพฤติกรรมของผู้จำหน่ายและผู้บริโภคเปลี่ยนแปลงไปรวมถึง หันมาใช้ช่องทางออนไลน์กันมากขึ้น ซึ่งการซื้อขายออนไลน์เป็นหนึ่งในกิจกรรมที่ได้รับความนิยมอย่างมากในทั่วโลก ส่งผลให้มูลค่าธุรกิจอีคอมเมิร์ซสูงขึ้น และมีการคาดการณ์ว่าจะสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องทั้งในระดับโลกและรวมถึงในประเทศไทย แอปพลิเคชันอีคอมเมิร์ซในประเทศไทยที่ได้รับความนิยมอย่าง Lazada และ Shopee ได้รับเปิดตัวฟีเจอร์การถ่ายทอดสด Live Streaming และได้รับการตอบรับจากผู้บริโภคเป็นอย่างดี โดยได้มีการรายงานผลสำเร็จของการดำเนินกิจกรรมดังกล่าวออกมาอย่างมากมาย ขอบเขตการวิจัย 1. การเข้าถึงข้อมูลกลุ่มตัวอย่างในการวิจัยสามารถเข้าถึงข้อมูลได้เพียงแอปพลิเคชันเดียวรวมถึงหลักเกณฑ์ในการเลือกกลุ่มตัวอย่างที่ผู้วิจัยสามารถจัดอันดับคลิปการถ่ายทอดสดที่มีประสิทธิผลจากคลิปวิดีโอที่มีจำนวนการเข้าชมและการถูกใจสูงที่สุด 2. ช่วงเวลาในการเลือกกลุ่มตัวอย่างเป็นช่วงเวลาก่อนเกิดสถานการณ์โควิดหรือโคโรนาไวรัสที่นำไปสู่การเกิดปฏิวิถีใหม่หรือ New Normal ซึ่งอาจทำให้พฤติกรรมของผู้รับสารรวมถึงกลวิธีของผู้ส่งสารผู้นำเสนอเปลี่ยนแปลงไป 3. การศึกษานี้เป็นงานวิจัยเชิงคุณภาพโดยใช้วิธีวาทวิเคราะห์ วิเคราะห์วจนภาษาที่ผู้ส่งสารใช้เป็นหลัก แต่ไม่ได้ศึกษาโดยให้น้ำหนักความสำคัญไปที่อวัจนภาษา 4. การศึกษานี้เน้นหลักการศึกษากลวิธีทางวาทศาสตร์ที่ผู้ส่งสารใช้ แต่ไม่ได้เน้นหลักไปที่มุมมองของผู้รับสารมีเพียงแต่ผู้สัมภาษณ์เพื่อนำมาใช้ในการอธิบายผล 5. การศึกษานี้เป็นการศึกษาโดยใช้วิธีวิเคราะห์ การวิเคราะห์ดังกล่าวมีหลักลักษณะที่เป็นอัตวิสัย ซึ่งถึงแม้ว่าจะมีการสร้างกรอบแนวคิดเชิงทฤษฎีในการวิเคราะห์รวมถึงการบันทึกความถี่เพื่อเห็นปริมาณในการเกิดกลยุทธวิธี ซึ่งผู้วิเคราะห์ที่แตกต่างกันก็อาจจะวิเคราะห์แตกต่างกัน ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ 1. สามารถสื่อสารกับกลุ่มเป้าหมายที่แท้จริงได้ และสามารถคาดเดาพฤติกรรมผู้บริโภคว่ามีความสนใจในช่องทางไลฟ์สดหรือไม่ 2. การตลาดสูงและได้รับความนิยมอย่างมาก 3. มีช่องทางการตลาดมากขึ้นและยังเพิ่มยอดขาย อีกทั้งยังเพิ่มโอกาสในการสร้างแบรนด์เพื่อเพิ่มปริมาณการค้าในแอปพลิเคชันอีคอมเมิร์ซ วัตถุประสงค์ 1. เพื่อการศึกษากลวิธีทางการสร้างความน่าเชื่อถือที่ผู้นำเสนอขายใช้ในการนำเสนอผลิตภัณฑ์ผ่านการถ่ายทอดสดที่มีประสิทธิผลบนแอปพลิเคชันอีคอมเมิร์ซในประเทศไทย และ 2. การศึกษากลวิธีทางการสร้างตรรกะที่ผู้นำเสนอขายใช้ในการนำเสนอผลิตภัณฑ์ผ่านการถ่ายทอดสดที่มีประสิทธิผลบนแอปพลิเคชันอีคอมเมิร์ซในประเทศไทย และ 3. เพื่อศึกษากลวิธีการสร้างการมีส่วนร่วมที่ผู้นำเสนอขายใช้ในการนำเสนอผลิตภัณฑ์ผ่านการถ่ายทอดสดที่มีประสิทธิผลบนแอปพลิเคชันอีคอมเมิร์ซในประเทศไทย แนวคิดทฤษฎี แนวคิดหลักที่ใช้ในการสร้างกรอบแนวคิดเชิงทฤษฎีในการวิจัยคือแนวคิดที่เกี่ยวกับการสร้างสรรค์วาทศาสตร์บนสื่อใหม่ ผู้วิจัยได้ทบทวนแนวคิดและทฤษฎีที่เกี่ยวข้องและสังเคราะห์ออกมาเป็นประเด็นต่างๆ เพื่อสร้างเครื่องมือในการวิจัยประกอบไปด้วย 3 หัวข้อหลักจำแนกประเด็นตามวัตถุประสงค์ของการวิจัยได้แก่ สร้างความน่าเชื่อถือ การสร้างตรรกะ และการสร้างอารมณ์ร่วมกับการประยุกต์ใช้บนสื่อใหม่ และในช่วงปี พ.ศ. 2561 ถึง 2562 แอปพลิเคชันอีคอมเมิร์ซในประเทศไทยได้รับความนิยมอย่าง Lazada และ Shopee ได้เปิดตัวฟีเจอร์ในการถ่ายทอดสดไลฟ์สตรีมมิ่ง และได้รับการตอบรับจากผู้บริโภคเป็นอย่างดี โดยมีการรายงานผลสำเร็จของการดำเนินกิจกรรมดังกล่าวออกมาเป็นอย่างมากมาย ซึ่งคุณลักษณะการสื่อของการสื่อสารผู้นำเสนอถือเป็นปัจจัยสำคัญที่ส่งผลต่อการตัดสินใจซื้อของผู้รับชม สอดคล้องกับหลักคลาสสิกเมื่อกว่า 2,000 ปีก่อนของอริสโตเติล ซึ่งได้ชื่อว่าเป็นบิดาวาทะ ได้กล่าวถึงองค์ประกอบ 3 ประการส่งผลต่อการโน้มน้าวใจผู้รับสาร และจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงทัศนคติความคิดความเชื่อ รวมไปถึงการตัดสินใจการกระทำของพฤติกรรมต่างๆ โดยองค์ประกอบ 3 ประการดังนี้ได้แก่ 1. ความน่าเชื่อถือของผู้ส่งสาร 2. เหตุผลในวาทะ และ 3. ความสามารถในการทำให้ผู้ฟังเกิดอารมณ์ร่วม และแนวคิดดังกล่าวยังคงใช้ได้ผลมาถึงยุคปัจจุบัน อย่างไรก็ตามเมื่อการสื่อสารเปลี่ยนผ่านมายุคดิจิทัลไม่มีนักวิชาการทำการศึกษาต่อยอดทฤษฎีดังกล่าวเรียกว่า วาทศาสตร์ดิจิทัล ในให้คำจำกัดความโดยง่ายว่า วาทศาสตร์ดิจิทัลคือการประยุกต์ทฤษฎีทางวาทศาสตร์เข้ากับดิจิทัล ข้อความและการแสดงผลต่างของสื่อเทคโนโลยี ข้อเสนอแนะเพื่อการวิจัย 1. การเสนอในอนาคต หากสามารถเข้าถึงข้อมูลจากแอปพลิเคชันอีคอมเมิร์ซทุกแอปพลิเคชันได้ รวมถึงคลิปวิดีโอการถ่ายทอดสดที่ประสบความสำเร็จอาจวัดจากยอดขายที่เกิดขึ้นระหว่างการถ่ายทอดสดได้ จะทำให้การศึกษาดังกล่าวมีประโยชน์ในเชิงธุรกิจมากยิ่งขึ้น 2. การศึกษาในอนาคตอาจจะมีการศึกษากลวิธีการนำเสนอขายผลิตภัณฑ์ผ่านการถ่ายทอดสดในบริบทของยุคปกติวิถีใหม่ New Normal วิถีใช้ชีวิตของผู้บริโภคที่มีความเปลี่ยนแปลงไปจากเดิม 3. เนื่องจากเป็นบริบทของการนำเสนอขายผลิตภัณฑ์ผ่านการถ่ายทอดสด นอกจากผู้นำเสนอจะต้องมีกลวิธีการใช้ถ้อยคำหรือวจนภาษาที่ดีแล้ว การวิเคราะห์วจนภาษาจึงเป็นสิ่งที่น่าสนใจที่จะศึกษาและให้องค์ความรู้ทางวาทศาสตร์ในการนำเสนอขายผลิตภัณฑ์ผ่านการถ่ายทอดสดที่มีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น และ 4. การศึกษาที่เน้นหลักที่การศึกษากลวิธีทางวาทศาสตร์ที่ผู้ส่งสารใช้แต่ไม่ได้เน้นไปที่มุมของผู้รับสาร หากการศึกษาในอนาคตมีการมุ่งเน้นไปที่มุมของผู้รับสารหรือผู้ซื้อมากยิ่งขึ้น ก็จะเป็นการแสดงให้เห็นองค์ประกอบในภาพรวมทั้งหมดของการซื้อขายผลิตภัณฑ์ผ่านการถ่ายทอดสด 5. การศึกษานี้มีวัตถุประสงค์คือ ต้องการเปรียบเทียบความทันสมัยกับทฤษฎีคลาสสิกของอริสโตเติล ดังนั้นการศึกษาที่ให้น้ำหนักไปที่การโน้มน้าวใจจึงเป็นสิ่งที่น่าสนใจและเป็นประโยชน์ในการนำไปประยุกต์ใช้ได้ กลุ่มตัวอย่างในการวิเคราะห์ กระบวนการศึกษาเริ่มต้นจากการทบทวนวรรณกรรมแนวคิดและทฤษฎีที่เกี่ยวข้อง อันประกอบไปด้วยการสร้างความน่าเชื่อถือ การใช้หลักเหตุผล รวมถึงสามารถ ในการกระตุ้นอารมณ์ สร้างความเชื่อมโยงและการมีส่วนร่วมระหว่างผู้นำเสนอขายกับผู้ชมการถ่ายทอดสดดังที่ได้กล่าวไว้ข้างต้น เพื่อนำมาสร้างกรอบแนวคิดทางทฤษฎีวาทศาสตร์ดิจิทัล และสร้างเป็นตารางรหัส เพื่อเป็นดัชนีตัวชี้วัดตั้งต้นในการวิเคราะห์เนื้อหาแบบวาทวิเคราะห์ ผลการวิจัย การวิเคราะห์คลิปวิดีโอจำนวน 15 คลิป โดยใช้วิธีวิเคราะห์ รวมถึงบันทึกความถี่ประเด็นที่พบตารางลงรหัส ด้วยกรอบแนวคิดที่ผู้วิจัยได้สร้างขึ้นจากการสังเคราะห์แนวคิดและทฤษฎีที่เกี่ยวข้อง ผู้วิจัยขอนำเสนอการศึกษาตามประเด็นคำถามวิจัยดังนี้ 1. กลวิธีการสร้างความน่าเชื่อถือ 2. กลวิธีการสร้างตรรกะ และ 3. กลวิธีการสร้างการมีส่วนร่วม และกระผม นายสุพัชรพล อ่ำเจตแจ่ม รหัสนักศึกษา 63123322034 ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ